เหมือนเดิมสีแดงสีส้มกูอะ
โอ้หวัดดีเอาแอปเปิลไปเอ้ยเจ๊เอ้ยอะไรวะ
เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
มันแอปเปิลอันตรายนั่งดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค
โอเค จึงว่าเรียนหนังสือเร็ว
โอเคโอเค
อันนี้มันคืออะไรมึงตั้งเรียนหนังสือดิสัตว์
เอ้ยมันคือ obsidian
โอเคโอเค โอเคเราต้องความทุบแล้วก็เอามาเสียบไฟแล้วก็กลายเป็นไฟนะครับน้องเขียนดิ
โอเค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 
เอออย่างนี้แล้วก็ไต่ไฟดิแล้วก็ทุบพอแล้วก็ไต่ไฟไป
เออจะปึ๊บ
แล้วก็ทำอย่างนี้
โอเคโอเคเขียนเขียนเขียน
เข้าใจหรือยังเด็กๆโอเคลงไป
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอึ๊บ อ้าเออ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
อะไรวะ เรือวะ
โอเคถึงเวลาสอน สอบนะครับ
งั้นอึ๊บ อึ๊บเปิดนะเอ้ยเอ้ยฉันเหยียบได้
เอ้ยเอ้ย นี่ลงไปอีกสอบหนึ่ง
เอ้ยเชี่ย
ก็คือ
อะไรวะ
การยิงธนู ลองยิงดิ
เออหน้ากู
ประตู
เฮ้ยอะไรวะอ้าหน้ากู
โอ้ยสัตว์
แม่งโดนกันทุกคนเลยเย้เอ้ยเอ้ยจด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 
เย้ เขียนเขียนจดเร็วนี้ โอเคสอบต่อไปก็คือ การดึง
การดึงดึงดึง
โอ้จดจดจด ดึงอย่างนี้มันจะกลายเป็นเทียน
เอ้ยมันจะกลายเป็นเทียนเขียนเขียน
โอ้ยเอาไปกอง
เอ้ยอุ้ยได้คุกกี้
นี่อิงไปอุ้ยโอจี้ นี่ก็คือการ
เปิดหน้าเหรอ
เปิด ดอกไม้แล้วก็ผสมสกัดโก ยังเขียนไว้นะ
โอเคโอเครีบเขียนรีบเขียนเร็ว
นี่ก็คือห้องนอน
โอ้ เฮ้ยเร็วเร็วรีบเขียนรีบเขียน
แล้วก็ อันนี้
เฮ้ย
กระดึบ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 
what
แล้วก็ลงไปอีกห้องหนึ่ง
เอออะไรเนี่ย
ขึ้นรถไฟแล้วก็ ลงดึบ
ว้าว
เปิดไฟแล้วมันจะเขียนหนังสือไว้นะ ถ้าสอบไม่ผ่านถ้าสอบไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นจะ โดนเลยออกโอเค เพราะฉะนั้นต้องทดสอบดีๆนะเด็กๆโอเคนักเรียน
สอบวันไหนเนี่ย
สอบวันนี้แหละ
วันนี้รีบสอบแล้วไปไปไป โอ้ยหนังสือเปียกหมดแล้วโอ้ยหนังสือกูก็เปียก
เฮ้ยซื้อโอเค
เฮ้ยอะไรวะเยอะขนาดนี้เฮ้ยได้ของ
เอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยได้ของ
เอาไป
ได้ของมาเลย
เอาไปสร้างนะเว้ย
สร้าง
ไม่ใช่หามาเล่นวันนี้วันสอบนะเว้ย
สร้างอะไรเนี่ย คิดว่าสร้างเป็น
รีบสร้างไปที่บ้านเลย
ก็ได้ก็ได้ สร้างอยู่นี่แหละ
โอ้ ย
ทำไงวะเฮ้ยไฟแช็กว่าไม่ได้เลยเอ้ยล้างขึ้นจะปุ๊บนี่อึ๊บ จึ๊บอึ๊บ โอ้
เฮ้ยใส่น้ำลงไปก่อนนะ ฮึบอุ้ยกลายเป็นอะไรวะอุ้ยหายไปเลย
ชุบเฮ้ย1 2 3เฮ้ย1 2เฮ้ยขึ้นมาแล้วจุ๊บฮึบฮึบเฮ้ยจุ๊บฮึบเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยแต่อะไรวะ
โอ้โหโคตรสนุกเลยซัดโอ้โหเอ๊ะอูเอ๊ะอะอูอะอูตุกูตะ
โอ้โหอะไรวะ มันทำ challenge เหมือนกูอีกโอ้ย งั้นกูทำใหม่
โอ้ดู จึ๊บปิดแป๊บ โอเคเหนื่อย ไปแล้ว ว้าย
นี่ไอ้เขียวเล่นได้หรือเปล่าทำได้แบบนี้หรือเปล่าฮะ ได้หนึ่งเต็มแล้วเนอะ
อือหือชัดเจนเลยกูต้องไปทำภารกิจต่อไป สัตว์
เต็มแล้วจะอะไรวะ
นี่กูชอบเล่นอันนี้เข้าใจหรือยัง นี่เกมสนุกมากขอบจุ้มนะไอ้ส้ม
ไอ้เหี้ยกูต้องทำอีกแล้วเมื่อย
เฮ้ยนอนเล่นดีกว่า เมื่อไรนักเรียนจะสอบวะเนี่ย เฮ้ย ไปดูทดสอบกันละ เฮ้ยอันนี้มันตีครึ่งแล้วนะ เมื่อไรจะเสร็จวะไปดูแป๊บ
เฮ้ยหมูมันสกปรกเฮ้ยสวัสดีอาจารย์เหลืองนี่ดูนะนี่หมูนี่คือกลไกการทำความสะอาดมันจะ เอาฟองใส่แล้วก็รดด้วยฟองตีแล้วก็เอาน้ำใส่เห็นไหมสะอาดเปียก ไม่มีรอยใช่ไหม
สุดยอดสุดยอดใช้ได้อยู่นะคนนี้ได้เอไป
เฮ้ยจะยอหมูโอ้ยสกปรกอีกแล้ว
โอ้สวัสดีอาจารย์ตอนนี้ผมยังมีสุสานอะไรวะ โอ้ดีใหญ่ ที่สุดท้ายต้องการ นี่เลยครับอาจารย์ มันคือของที่สำคัญมาก นี่แล้วก็คาโลนะครับ ชิมอร่อยชิมไหมอาจารย์เอา อาจารย์หายไปไหน จะได้นะ
จึ๊บปึ๊บ วงจรจะเสร็จแล้วจึ๊บอ๋อ แล้วก็นี่สมุด นี่อาจารย์ดูนะอาจารย์เหลืองนี่กระโดดกระโดด แล้วก็ตัดต้นไม้
อันนี้มันเกมดีกว่า
เจ๋ง
ใช้ได้ใช้ได้ ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เกมมันสวย
โอ้อาจารย์มาดูดิดิมันคือเกมไมน์คราฟของจริงนะ ไม่เชื่อลองเล่นดินี่เห็นไหม ของจริงนะ กระโดด แล้วก็เล่น ตอกไม้ ใช้ได้ไหม โอเคมาตาม ผู้ได้ชนะก็คือ แรกคือ
ต้องเป็นกูต้องเป็นกูต้องเป็นกู อาจารย์ อาจารย์เหลือง เอาผม เอาผม เอา
แดง
เอาเฮ้ยชนะได้ยังไงขอบคุณครับอาจารย์โอ้ย
นายดีมาก
ดีไหมหมู ไม่เป็นไรไอ้เขียว นี่รางวัลสำหรับเกมเมอร์ของนาย มันสุดยอดมาก
ขอบใจมากนะเพื่อน ไม่ มันไม่เอา
เอาไปเลย
โอเคก็ได้
เก่งแม่งเลย
สัตว์เอ้ยหัวกู
นี่คือคลิปตอนที่15แล้วก็ไม่ใช่ตอนรีเมค ผมทำกับเพอไม่ใช่รีมิงแล้ว เพราะว่ารีมิงไม่ว่าง <laughs> ตอนนี้จะเป็นตอนที่16แน่นอนบ๊ายบาย